นี่นะครับพี่ อันนี้ก็ผมทดลองกับบ้านของผมเอง ซึ่งผมก็เจอปัญหาเถียงกับลูกค้านะครับ มันไม่มีข้อสิ้นสุดกันเลยในการเถียงเรื่องปูนนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ จนต้องลองทำกับบ้านตัวเอง อันนี้สองปีนะครับ อันนี้คือพื้นที่ใช้ปูนสองแปดศูนย์นะครับ ไม่ใช่ปูนสองแปดศูนย์นะครับ ส่วนนี้สีเดียวกันลายเดียวกันนะครับผม แต่พี่มาดูฝั่งนี้ที่ใช้ปูนสองสี่ศูนย์สีเดียวกันก็ลายเดียวกันอีกเหมือนกันนะครับ แต่ดูงานดูปูนครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมใช้ปูนถูกคิวละพันสี่ พันห้านะครับ แต่อันเนี้ยสองแปดศูนย์คิวละสองพันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะ ถามว่ามันแตกไหมมันก็มีแตกนะครับ เนี่ยมันก็มีแตกแบบนี้นะ เพราะมันสองปีกว่าแล้ว แต่ดูสีนะครับ เนี่ยสีอันนี้ผมล้าง ถ้าผมล้างสายออกนะครับ พี่แล้วก็เคลือบสีจะขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมสีมันไม่หลุดเห็นไหมครับเนี่ยสีไม่หลุดก็อาจจะมีบ้างแค่คือรถเหยียบเนี่ยเราก็เหยียบทรายออกเหยียบทรายมาโดนพวกสีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเนี่ยขนาดขาวๆด่างๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยสียังไม่หลุดเลยครับพี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยล้างแล้วก็เคลือบขึ้นมาหมดเลยนะครับ แต่พี่มาดูอันนี้นะครับมาดูสองสี่ศูนย์กันนะครับ พี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันขึ้นเห็นไหมทรายขึ้นมาเลย ปูนมันแทบไม่มีเลยนะครับ ปูนมันเกรดต่ำปูนขี้เถ้าไงครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเทคอนกรีตอ่ะแล้วก็ขัดมันเนี่ยเทคอนกรีตถนนเนี่ยมันมันใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ทำสแตมป์นะครับ เนี่ยรถวิ่งทุกวันเห็นไหมรถวิ่งเข้าออก แต่ไอ้ตรงไหนที่รถไม่วิ่งพี่เห็นไหมครับ มันปกติเลยเห็นไหมเนี่ยมันปกติเห็นไหมครับรถไม่วิ่งคือคือไม่ได้ค่อยใช้งานเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยรถไม่ค่อยได้วิ่งใช่ไหมครับเนี่ยแต่พอไอ้ตรงไหนที่รถวิ่งเห็นไหมครับ ตรงไหนที่รถวิ่งเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรถที่รถวิ่งเนี่ยพี่ดูเนี่ยรถจอดบ่อยๆพี่ไหมเนี่ยมันขึ้นมาเป็นขี้เถ้าแบบนี้ แต่ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันจะเป็นเลยนะครับพี่เป็นปีนะเนี่ยเป็นปีนะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาทำเนี่ยใช่ไหมฮะเวลาเราทำเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยลูกค้าจ่ายตังค์ผู้รับเหมาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาแล้ว แต่พอมีปัญหาเนี่ยติดต่อให้เขามาแก้เนี่ย ผมฟันธงให้เลยครับ ไม่มีใครมาแก้งานให้สักกระเจ้าเดียวนะครับ การแก้งานแบบนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ มันต้องแยกแยกเทใหม่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยให้ผมช่างเก่งแค่ไหนให้มาดูก็แก้งานไม่ได้ใช่ไหมครับเขาเลยไม่มาแก้งานให้ลูกค้ากันไงครับทำแล้วก็หนีกันไงเพราะมันแก้ไม่ได้ ในแง่หน้ามันรอดหมดหรอครับ ผมถามว่า ลูกค้าจะ มันแก้งานไม่ได้ครับนะเขาก็ไม่มาแก้งานเขาก็ทิ้งงานกัน เนี่ยนะครับ แล้วไม่มีตัวตนไม่มีหลักแหล่งไม่มีที่อยู่ชัดเจนอะไรชัดเจนนะครับ ผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ฟิตเนสในระยองร้านใหญ่ที่สุดในระยองเลยฟิตเทคเปิดมาสิบสี่ปีแล้วนะครับ เนี่ยคือหนีลูกค้าไม่ได้แล้วเวลาแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำของดีให้ลูกค้าก่อนนะ ถ้าลูกค้าไม่เอาของดีเรามาแนะนำของถูกกันอย่างเงี้ยเนี่ย ให้ดูก่อน คือ ผมก็ไม่ได้เชื่อแรกๆที่หัดทำเนาะไม่ว่ามันเป็นที่ปูน สีดีที่ไหนเอาแบรนด์ไหนมาทำดีแค่ไหนมันก็ มันก็มันมันก็เป็นแบบเนี้ยนะครับ จนจนจนต้องทำกับตัวเองนะครับเนี่ย เนี่ยพี่ดูงานเห็นไหมอันนี้สองแปดศูนย์ เนี่ย ดูดิรถก็วิ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับ ไม่มีขึ้นมาเลย